สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันที่1 เมษายน 2567 วันนี้วันหวยออกนะครับ วันนี้วันหวยออก แต่ก็ ผมมีพระมาแบ่งปันด้วย หวยก็ออก มีพระมาแบ่งปันด้วยยามเช้า <laughs> ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ดูเพลินๆดูเพลินๆคุยกันเล่นๆนะครับ จะได้สนุกสนานนะครับ ก็วันนี้ผมมีพระนิรันตรายนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นพระที่นิรันตราย มีไว้ไม่มีตายโหง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ครอบจักรวาลนะครับ ค้าขายก็ร่ำรวยนะครับ หลวงปู่ทวด นี่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน นี่ก็มีนายหัวท่านหนึ่งส่งมาให้นะครับ ก็วันนี้ผมมาแบ่งปัน ปิดตามรายการมีไม่เยอะนะครับ มีแค่กี่รายการเนี่ย มีแค่9รายการนะครับ มีแค่9รายการ นี่มีแค่9รายการนะครับ มารายการที่1นี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ เบตง นี่ จะต้องมีตะเข็บประกบนะครับ นี่หล่อแบบประกบนะครับ ถ้าไม่มีตะเข็บนี่ ไม่แน่นอนนะครับนี่ต้องเขาเพราะ พื้นฐานการทำก็คือเขาหล่อแบบประกบนะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ เป็นหลวงปู่ทวด ก็ สร้างที่วัดช้างให้นี่แหละ แต่ไปแจกที่เบตงเขาก็เลยเรียกว่ารุ่นเบตงนะครับ เป็นรูปหล่อ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ นี่เก็บไว้ตั้งหน้าลงหน้ารถก็ได้นะครับ นี่ สวยๆจะมีหมายเลขทำนี่เลย ทำไมกล้องไม่โฟกัสนะวันนี้นี่823ไหม น่าจะใช่นะ นี่ลองดูนี่เลยนะครับอ่ะ ทำภาพเลย นี่ สวยงามนะครับ สวยงามนะนี่มีตะเข็บนะครับ นี่รอแบบประกบหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ ในราคา800 บาท วันนี้แบ่งปันราคา800 บาทนะครับ นี่800 บาทนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ นี่หมายเลขนี่823นี่เลยนะครับอ่ะ นี่มีนายหัวท่านหนึ่งจากยะลานะครับ ส่งมาให้นี่หามาให้แบ่งปันนี่หลวงปู่ทวดนะครับ เบตงเลยอ่ะรายการที่1ครับ รายการที่2ครับ นี่นะครับสวยงามนะครับหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ นี่เส้นคงเส้นคอคมนะครับ นี่ สวยงาม ดูวนะโลหะนะครับ ดำเมี่ยมเลยนะครับ นี่ เก่านะครับ นี่เลย นี่รอยประกบนะครับรอยประกบรอไปประกบนะครับรอประกบหน้าหลังนะครับ นี่ออกวัดช้างให้นะครับแต่ไปแจกที่เบตงนะครับนี่ ก็เลยเรียกว่าเบตง หายากนะครับหายากน้อยหายากนะครับแต่ อันนี้ในหัวเขาให้มาแบ่งปันแบบเบาๆ800 บาทนะครับ ไม่เรียกอะไรเนี่ย371นะครับ371นี่ ลองดูกันลองดูกันนี่เลยนะครับ สวยงามมาก นี่ รายการที่2ครับแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันแบบบ้านๆเบาๆกันนะครับ นี่ เบาๆกันดูเอาตามภาพนะครับชื่นชอบก็แบ่งปันไม่ชื่นชอบก็ดูผ่านนะครับนี่ รายการที่2ครับ เบอร์โทรข้างล่างนะครับ ID ไลน์ก็ข้างล่างเพิ่มเพื่อนดูภาพเพิ่มเติมกดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามจะได้ดูคลิปใหม่ๆแชร์ไปเลยแชร์ไปให้เพื่อนที่ชอบพระด้วยกันนะครับช่วยกันพิจารณาช่วยกันดูได้เลยนะครับนี่เราก็แบ่งปันกันแบบบ้านๆเนื้อ สวยงามมากนะครับดูดิครับนี่เก่า สภาพก็ ใช้หน่อยนะครับดูนะครับนี่ ต้องมีแบบประกบนะเพราะว่าหลวงปู่ทวดนี่เขาหล่อแบบประกบเห็นไหมครับ นี่หลวงปู่ทวดเบตงนะครับนี่สวยงามมาก นี่สวยงามมาก นี่ นะครับ นี่764เหรอ กำลังดูนะครับดูเอา นี่สวยงามมากคมชัด หล่อแบบประกบ หลวงปู่ทวดอีกเบตง สร้างที่ วัดช้างให้นะครับแต่ไปแจกที่เบตงนะครับท่านไหนสร้างไม่รู้นะครับปี 2500 นะครับ ปี 2500 หรือปี 2505 นะครับปี 05 นี่แหละนี่ ลองดูนะครับจำน่าจะประมาณนี้แหละครับน่าจะประมาณนี้แหละ ลองดูนะครับอาจารย์ทิมเป็นคนสร้างนะครับเป็นคนทานปลุกเสกนะ สร้างแล้วก็ปลุกเสกแจกกันนี่สวยงามนะครับเนื้อนี่สวยงามมาก ก็ลองดูคุณภาพนะครับลองดูคุณภาพ รายการที่3ครับ800 บาทปิดได้เลยนะครับนี้ผมแบ่งปันกัน800 บาทครับผม นี่เลยรายการที่3รายการที่4นี้เป็น05นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนี่อันนั้นจะเป็นเนื้อธรรมดา เนื้อธรรมดานะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะ นี่เตารีดเนื้อนวะนะครับนี่หลังหัวเรือกระดก นี่สวยงามนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้ เตารีดนะครับนี่เลยนะครับเป็นเนื้อนวะ สวยงาม รายการที่4ครับ รายการที่5ครับนี่เป็นเนื้อนวะนะครับสวยๆเลยนี่เลยนะเป็นเนื้อนวะนะครับ ส่วนเบตงนั้นเป็นเนื้อธรรมดานะครับเนื้อโลหะธรรมดานะครับทองแดงธรรมดา นี่อายุอานามนานก็จะดำนะครับนี่จะเป็นนวะนะครับนี่เก็บครบลบคมให้เรียบร้อยนะครับนี่ เป็นเนื้อนวะสวยงามมาก นี่เลย800 บาทนะครับปิดได้เลยนะครับมีไม่เยอะนะครับมีแค่9รายการ นี่ก็ทำภาพนะครับชื่นชอบก็ปิดเลยนี่เป็นเนื้อนวะนะครับหลวงปู่ทวดรายการที่5ครับ รายการที่6ครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับชอชิงนี่ชอชิงชอชิงชอชิง นี่เลยนะครับเป็นเนื้อนวะ เฉลิมพลเห็นไหมครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เห็นไหมครับนี่ลายเซ็น เฉลิมพลนะครับ นี่แล้วก็ชอชิงนี่ น่าจะเป็นคนสร้างแหละ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับนี่มีแต่ส่งมาบอกเนื้อนวะเนื้อนี้ก็โอเคผมก็ไลฟ์ไปครับผม ก็ลองดูนะครับสนใจก็ปิดได้เลยในราคา800 บาทนะครับผมนี่เลย รายการที่6ครับ รายการที่7ครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อนวะสวยๆเลย หัวเรือกระดกเห็นไหมครับนี่จะกระดกขึ้นรีบขึ้นไปนี่เตารีด ปี05นะครับเนื้อนวะ นี่หัวเรือกระดก นี่เลย นี่ รายการที่7ครับนี่เลยนะครับเนื้อนวะ รายการที่8ครับ ปิดเตารีดนะครับปี05เนื้อนวะนะครับนี่เลย หัวเรือกระดกเห็นไหมครับ นี่องค์นี้มีฟันด้วยนะเห็นฟันด้วยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ นี่เลย นี่เนื้อนวะนะครับ นี่สวยงาม รายการที่8ครับ เนื้อนวะ รายการที่9รายการสุดท้ายนะครับนี่ เป็นเนื้อนวะนะครับเตารีดปี05หลวงปู่ทวดพระนิรันตรายนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะข้อจักรวาลหลวงปู่ทวดนี่ครับผม อยู่ที่ศรัทธาอยู่ที่ความนับถือนะครับนี่เลยหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อนวะนะครับปี05นี่แบ่งปันกันจากในหัวเลยนะครับในหัวยะลาท่านหนึ่งรู้จักกันนะครับเมื่อก่อนผมไปเป็นเซลล์ค้าขายนะครับ ก็ไปบ่อย3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ผมไปบ่อย หลวงวัดช้างให้นี่ผมไปไหว้นะรู้สึกจะน่าจะเป็นประมาณ5ครั้งนะไปอาบน้ำมนต์อยู่ในสถูปของท่านนะครับติดกับรางรถไฟนี่เลย สวยงามนะครับ นี่ รายการที่9รายการสุดท้ายนะครับผมแบ่งปันในราคา800 บาทนะครับ800 บาททุกรายการครับผม ขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ